明日からは何を始めるの。迷う前に体動かしてみよう。友達増えてライバルもできたなら未来は忙しい。ふとした出会いは運命の時、抜け出し飛び出す走り出せ走り出せ、新しいこと始めよう。 Go 駆け抜けよう。夢だけは譲れない君とならどこまでも行ける。追いかけて手を伸ばし限界に挑め。やりきって突き抜けて君と組めば無敵になれる。果てしなく続く果てない夢の道を行け。
ชินบัดดี้ไฟท์ มีไอเดียเจ๋งๆบ้างไหมนะ
รันกะ Channel ช่วงนี้ยอดวิวไม่ค่อยดีเลย
รู้สึกผิดยังไงก็ไม่รู้ด็อก
อยากให้มีคนมาดูเยอะๆ แล้วก็กดไลค์กันเยอะๆด้วยนะแคท
แล้วจะทำยังไงดีล่ะเบิร์ด
เฮ้ย เรื่องนี้ไม่ยากหรอก แค่ทำคลิปที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนก็พอ
ไอ้พูดน่ะมันง่าย แต่คลิปที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนเนี่ยอ๋อรู้ละ
ฮะ พี่ปิ๊งไอเดียแล้วสินะครับ
เออ ฉันนึกอะไรเจ๋งๆออกแล้วล่ะ ตอนใครจะเป็นฝ่ายชนะซูบารุปะทะมาซาโตะ
จะให้สู้กับซูบารุ ฉันเนี่ยนะ
จะว่าไปพวกนายยังไม่เคยสู้กันเลยนี่นะใช่ไหมะ
นั่นนะสินะ จะว่าไปก็จริง
อยากเห็นศึกระหว่างเทพแห่งกีฬากับเทพแห่งการเรียนสุด
ๆผมด้วย นี่พี่มาซาโตะสู้กับพี่ซูบารุเถอะครับ
เข้าใจแล้ว เอาตามนั้นเลย
โอ้ thank you มาซาโตะ
ฉันเองก็สนุกไปด้วยนะเนี่ย
จะได้สู้กับครอสแล้วจะต้องสนุกแน่เลย
เอ๊ะ ให้ฉันสู้กับมาซาโตะเหรอ
ใช่แล้วล่ะ อยากเห็นศึกระหว่างทั้งคู่สุดๆเลย
ถ้าซูบารุไม่ขัดข้อง ฉันก็พร้อมจะสู้ด้วยเสมอ
เหรอ มาซาโตะก็ต้องการสินะ เข้าใจแล้ว มาสู้กันเถอะ
จะดีเหรอครับ
ไม่เป็นไรหรอก ฉันเองก็อยากสู้กับมาซาโตะเขามาตั้งนานแล้วล่ะนะ
แล้วพวกเราก็มีอีกเรื่องจะขอร้องนะแคท
อยากอัพคลิปการสู้กันลงรันกะ Channel มากเลยด็อก
ทุกคนก็คงอยากดูนะเบิร์ด
ได้อยู่แล้วนะ
ไหนๆก็จะสู้แล้ว ขอเพิ่มเงื่อนไขหน่อยละกันนะ
เงื่อนไข
ถ้าเกิดว่าฉันชนะ ต้องให้มาสโตะเขียนรายงานหมื่นอักษรเกี่ยวกับวิชาโหราพยากรณ์
ว่าไงนะหมื่นอักษรเลยเหรอ
แล้วถ้าพี่มาสโตะชนะล่ะ
นั่นสินะ ฉันกับครอสจะร้องมาร์ชภาคีก็แล้วกัน
คงไม่เหมาะละมั้งครับ
ถูกใจฮะ ยินดีน้อมรับเงื่อนไข
มันก็เป็นแบบนี้แหละ
เฮ้ ซูบารุคุงกับมาซาโตะคุงจะดวลกันเหรอ จะต้องสนุกแน่
ต้องเป็นศึกที่น่าสนใจมากๆเลยล่ะจ้ะ แถมยังมีเกมลงทัณฑ์รออยู่ด้วย
เนอะน่าสนุกใช่ไหมครับ
สู้กันในอีก3 วัน สถานที่คือสนามประลองของร้านแคสเซิล
ที่ใดมีบัดดี้ไฟท์ที่นั่นมีนานานะอีออน นักสู้โฮชิยุมิซูบารุกับนักสู้ริคุโอมาสโตะจะได้ดวลกันเป็นครั้งแรกค่ะ
เป็นศึกระหว่างเทพแห่งการเรียนกับเทพแห่งกีฬาล่ะจู
เดียวสว่านคือโซ่แห่งสายสัมพันธ์ ลูบินไนท์ เฮ้ย ไฟรอบภาคีสายสัมพันธ์
ทรงกลมฟ้าที่หมุนวน คือการชี้นำของมังกร ลูมิไนท์ Galaxy Triangle
Buddyfight
Raise the Flag Star Dragon World
Ancient World ขวานอัศนีฟ้าคำรามอากิโตะ
มังกรเจิดจ้าทำนายสวรรค์ครอสฟาเนสแอสโทรโลเกีย
ฉันเป็นฝ่ายเริ่มก่อน Draw Charge and Draw ไรสายสัมพันธ์แห่งภาคี เอาการ์ดสองใบบนของกองไป drop zone ได้เพิ่ม3 gauge พลังชีวิตเพิ่มหนึ่ง buddy call ขวานอัศนีฟ้าคำรามอากิโตะไปช่องขวา
ไม่ยอมให้มาสโตะต้องเขียนรายงานเหมือนอักษรหรอกนะ
ขอฮาระฮาระไปช่องซ้ายมาสุรุไปช่องกลาง
พอท้องอิ่มเรี่ยวแรงก็เหลือเฟือเลยมาลุยกันเลยนี่
เรื่องหาของให้ผมจัดการเอง
skill ของมาสุรุนำขวานภาคี YX จากกองขึ้นมือ สวมใส่ขวานภาคี YX เฮ้ย
ภาคีมังกรสายสัมพันธ์จงรวมพลังกันสู้เพื่อมาซาโตะ
ได้เลย
ทั้งความสุขความทุกข์และความแข็งแกร่ง
พวกเรา
พร้อมจะแบ่งปันให้กันและกัน
มาแล้วค่ะดราก้อนแชร์ของภาคีมังกรสายสัมพันธ์
อากิโตะโจมตีใส่ซูบารุ
โอ้ ตอนนี้พลังในตัวฉันกำลังเดือดพล่านเลย เฮีย
ไงเล่า จบ turn แล้ว
Draw Charge and Draw Buddy Call มังกรเจิดจ้าทำนายสวรรค์ครอสฟาเนสแอสโทรโลเกียไปช่องกลาง
ดูร่างอันเจิดจ้านี้ไว้ให้ดี
นักสู้ซูบารุไม่ยอมน้อยหน้า buddy call ออกมาเหมือนกันค่ะ
สวมใส่ศรทำนายสวรรค์คาสอัลนาซูน call มังกรยุทธทำนายซาวทาริออนไปช่องขวา
นายท่านได้โปรดสั่งการ
หอกแห่งสวรรค์จะทอแสง Galaxy Formation Ride ทำงาน
Galaxy Formation ฝั่งขวาสำหรับเน้นโจมตีค่ะ
skill ของซาวทาริออนทำงานทำลายฮาระฮาระ ไรคำประกาศเติมพลังยุทธทำนาย ได้เพิ่ม2 gauge พลังชีวิตเพิ่ม1หน่วย จั่ว2ใบ ไรจดหมายเวียนสาทำนายทำลายล้างทำลายอากิโตะฮาระฮาระและ YX
เฮ้ย
โอ้ยยังจุกๆอยู่เลยนะเนี่ย อานาซูนโจมตีอากิโตะ
อากิโตะ
Double Attack โจมตีมาซารุ
เอานาซูทำลายมาซารุและทำ2 damage ใส่นักสู้มาสโตะด้วย skill Penetrate
ซาวทาริออนโจมตี fighter จากนั้นก็ตาครอส
เฮ้ยนี่ก็เพื่อนายท่านเฮ้ย
น้อมรับคำสั่ง
ครอส Double Attack
ด้วยความยินดี
Double Attack ของครอสนี่ยังโหดเลย
พี่ซูบารุเก่งมาก ๆ เลย
แล้ว turn หน้ามาสโตะจะโต้ตอบยังไงกันนะ
นั่นสินะ อยากรู้แล้วเนี่ย
เข้า turn ของฉัน Draw Charge and Draw จ่าย3 gauge เอาอากิโตะฮาระฮาระคายินะ และจีเซนจาก drop zone เข้า soul call ขวานอัศนี Rumbling Spiral Emperor อากิโตะไปช่องกลาง
จงดูพลังของภาคีที่พัฒนาขึ้นให้เต็มตา
skill ของ Emperor อากิโตะทำงานทิ้งการ์ดสามใบบนของกองเอาโจฮาคุที่ทิ้งไปเข้า soul และนำการ์ดอีกใบจาก drop zone เข้า soul Emperor อากิโตะลุยเลย
Spiral Dragon Charge
ด้วย skill ของ Emperor อากิโตะ power เพิ่มขึ้น 20,000 รวมเป็น 28,000 ค่ะ
อย่างโหดเลยจู
ลุยละ YX ทำลายซาทาริออน เฮ้ย เฮ้ยมาได้แค่นี้สินะอากิโตะโจมตีครอส
การโจมตีของฉันมี skill Penetrate อยู่ด้วย
เนี่ย
พลังชีวิตของนักสู้ซูบารุหายไป 5 หน่วย ของนักสู้มาสโตะเพิ่มขึ้น 2 หน่วย
เป็น skill ของฮาระฮาระที่อยู่ใน Dragon Chain จู
แต่ว่าครอสมี soul guard อยู่นะ
อากิโตะ double attack
ครอสเตรียมรับมือ
พลังชีวิตของนักสู้มาสโตะเพิ่มขึ้น 2 หน่วย
จดหมายเวียน ศาสตร์ทำนายพิรุณอวยพร
นักสู้ซูบารุใช้ศาสตร์ทำนายพิรุณอวยพร ยกเลิกการโจมตีและเพิ่มพลังชีวิต2หน่วย
ร่ายการฟื้นตัวของภาคีมังกรสายสัมพันธ์ stand อากิโตะโจมตีครอส
คราวนี้ต้องจัดการให้ได้
ร่ายกระบวนทัพทรงกลมฟ้าแอสเทลาชิออน
ว่าไงนะ
ป้องกันได้อีกแล้ว
สุดยอดเลย
จบ turn แล้ว
Roll Charge and Roll ร่ายจดหมายเวียนศาสตร์ทำนายเสริมพลัง ได้เพิ่ม2 gauge power ของมังกรทรงกลมฟ้าทั้งหมดเพิ่มขึ้น 3,000 call ซอทาริออนไปช่องขวาทำลาย YX ด้วยผลของ skill ซอทาริออนโจมตีอากิโตะ เอานาซูนโจมตีอากิโตะ
ไรภาคีผู้เป็นอมตะ
นักสู้มาสโตะป้องกันสุดพลังเลยค่ะ
ได้พลังชีวิตเพิ่มด้วยจู
Double attack เอานาซูน
เอ็มเพอเรอร์อากิโตะยังอยู่ในสนามค่ะ
รอสโจมตีอากิโตะ
ด้วยความยินดี
ยังหรอกนะ
Double attack
ถึงตรงนี้ยังไหวอยู่ก็จริง แต่พลังชีวิตเหลือแค่5หน่วยซะแล้ว เหนื่อยแน่แน่
ถ้าเป็นแบบนี้ซูบารุคงจะใช้
ร่ายจดหมายเวียนศาสตร์ทำนายเปลี่ยนรูปซาทาริออนไปช่องซ้าย Galaxy Formation Left ทำงาน Final Phase
กะแล้วเชียว
ร่าย Tri-Star Decision ไม้ตาย Tri-Star Decision
มาแล้วค่ะ ไม้ตายดอกเบอร์รัม
เป็นแมตช์ที่เจ๋งสุดๆเลย สุดยอดทั้งมาสโตะแล้วก็ซูบารุ ลืมไม่ลงเลยล่ะ
เป็นศึกที่น่าจดจำจริง
นั่นสิ ผมประทับใจมากเลยล่ะ
ไม่นึกเลยนะว่าจะจบแบบนั้นได้นะ
นึกไม่ถึงจริงๆจ้ะ
ยอดวิวของรันกะ Channel พุ่งพรวดเลยนะแคท
ยอดไลค์ก็เพิ่มเรื่อยๆเลยล่ะด็อก แผนสำเร็จแล้วล่ะ
เป็นแมตช์ที่ดูกี่ครั้งก็ยังสนุกเบิร์ด ภาคีมังกรสายสัมพันธ์ จงรวมพลังกันสู้เพื่อมาซาโตะ
ได้เลย
ทั้งความสุขความทุกข์
ใช้ skill ของอากิโตะเอาการ์ดใน drop zone เข้า soul เอาฮาระฮาระ มาซูรุ แล้วก็ YX เข้า soul อย่างละใบ ไอ้นี่นะ คงเป็นการเตรียมรับการโจมตีใน turn ต่อไปของซูบารุสินะ
เอ๊ะ ยังไงเหรอครับ
ยูกะพูดถูกแล้วล่ะ
ซูบารุ มาซาโตะ
แมตช์นี้จะเป็นศึกยืดเยื้อ ฉันกะไว้แล้ว เลยใส่ soul ไว้เยอะ
ฉันเองก็มองไว้แบบนั้นเหมือนกัน ก็เลยทำลายฮาระฮาระที่ใช้เพิ่มพลังชีวิตเมื่อโจมตีก่อน ได้ จดหมายเวียน สาทำนายทำลายล้าง ทำลายอากิโตะฮาระฮาระและ YX จากนั้นก็ทำลาย monster ในสนามทีละใบ
ๆ ตอนนั้นซูบารุแทบจะพับสนามบุกเลยละ แต่ว่า เข้า turn ของฉัน Draw Charge and draw จ่าย3 gauge เอาอากิโตะฮาระฮาระคาอินะ และจีเซนจาก drop zone เข้า soul ขอขวานอัศนี Rumbling Spiral เอ็มเพอเรอร์อากิโตะไปช่องกลาง ฉันมี Thunder Dragon Tornado ในมือแล้ว เลยตั้งใจจะเร่งปิดเกม โจมตีรัวๆ เพื่อทำให้พลังชีวิตของซูบารุเหลือ4หน่วย
ฉันรู้อยู่แล้ว ว่ามาซาโตะตั้งใจแบบนั้น
เฮ้ยอย่างนั้นเหรอเนี่ย
ตอนนาย draw คราวนั้น สีหน้าเปลี่ยนไปนิดหน่อย ฉันเลยมั่นใจว่านายมี Thunder Dragon Tornado อยู่บนมือ เลยยอมเสีย soul guard กับเวทมนต์ป้องกัน เพื่อรักษาพลังชีวิตเอาไว้ที่7หน่วย
รู้การ์ดบนมือจากสีหน้าเหรอ ยอมเลยฮะ
เพราะมาสโตะซื่อเกินไปนะสิ
มีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย ไม่ทันสังเกตจริง ๆ เลยอะ
สงครามจิตวิทยาเป็นหนึ่งในกลยุทธ์สำคัญของบัดดี้ไฟนะ รู้มา
ถึงจะไม่ได้ใช้ไม้ตาย แต่พลังชีวิตของมาซาโตะก็เพิ่มเป็น 12 หน่วยเลยนะด็อก
เพราะ Spiral Dragon Chair นั่นแหละเบิร์ด
ตอนนั้นก็นึกว่ามาสโตะได้เปรียบมากเลยนะแคท
ผมก็เหมือนกัน
แต่มาสโตะมีการ์ดบนมือ2ใบ ใบหนึ่งคือ Thunder Dragon Tornado
ถ้าล่อให้ใช้อีกใบ แล้วทำให้พลังชีวิตเหลือไม่เกิน 5 หน่วย โอกาสชนะก็จะเป็นของฉัน
ใช่ เหมือนที่ซูบารุคิดไว้นั่นละฉันใช้ soul guard กับภาคีผู้เป็นอมตะที่อยู่บนมือเพื่อป้องกันการโจมตี แต่ว่าสุดท้าย พลังชีวิตก็เหลือ5หน่วย จากนั้น
ไร TriStar Decision ไม้ตาย Tri-Star Decision
มาแล้วค่ะ ไม้ตายดอกได้แล้ว
skill ของเล็บสลาตัน วิงส์ใน drop zone ทำงาน เอาวิงส์ไปไว้ใต้กอง พลังชีวิตเพิ่ม2หน่วย เฮ้ย
ฮะ
เอ๋
โอ้
นักสู้มาสโตะทน Tri-Star Decision ได้ค่ะ
ไม่นึกไม่ฝันมาก่อนเลยจู
ทำได้ยังไงเนี่ย
ใน turn อีกฝ่าย ถ้ามีภาคีมังกรสายสัมพันธ์ในสนาม สามารถส่งวิงส์ใน drop zone เข้าใต้กอง เพื่อเพิ่มพลังชีวิตได้2หน่วย นี่แหละ skill ของเล็บสลาตันวิงส์
ส่งวิงส์ลง drop zone เตรียมไว้เหรอเนี่ย จบ turn แล้วล่ะ
นี่แหละพลังจากความเป็นหนึ่งเดียวของภาคี ยังไงก็ต้องชนะให้ได้นะ
นายพูดถูกแล้ว Draw Charge and Draw สวมใส่ขวานภาคี YX เฮ้ skill ของเอ็มเพอเรอร์อากิโตะทำงานทิ้งการ์ดสามใบจากกอง เอาโจฮาคุจากสนามใบนั้นเข้า soul เอาการ์ดอีกใบจาก drop zone เข้า soul
ซูบารุมีพลังชีวิต7หน่วย ถ้าโดนเอ็มเพอเรอร์อากิโตะโจมตี
มาสโตะก็จะชนะ
ปิดเกมเลยเอ็มเพอเรอร์อากิโตะ
โอ้
ร่ายจดหมายเวียนศาสตร์ทำนายหยุดนิ่ง Rest Emperor อากิโตะ
ว่าไงนะ
เธอนี้ไม่สามารถ stand เอ็มเพอเรอร์อากิโตะได้ค่ะ พี่ซูบารุนึกว่าจะโดนต้อนจนมุมแล้วนั่นเนี่ย
มีจดหมายเวียนศาสตร์ทำนายหยุดนิ่งบนมือด้วย
แบบนี้เดาไม่ได้เลยจ้าว่าใครจะชนะ ลุ้นจังลุ้นจัง
ซูบารุเนี่ยมี Galaxy Formation Left ที่เน้นป้องกันอยู่ด้วย คงจะทะลวงไม่ได้ง่ายๆหรอก
โค่นด้วยไม้ตายไม่ลง แต่ก็ยังมีวิธีสู้แบบนี้อยู่ซูบารุนี่สุดยอดจริง ๆ เลย
ฉันมีพลังชีวิต 7 หน่วย ไม่มี Emperor อากิโตะคงโจมตีไม่เข้าหรอก
Barrage Drive ทิ้งการ์ดสามใบบนจากกอง และ call ภาคีมังกรสายสัมพันธ์จากสามใบนั้นลงสนาม ต้องเดิมพันกับการ์ดนี่แล้ว
จะจบ turn แค่นี้ไหม นักสู้มาสโตะจะทำยังไงต่อ
ได้ Barrage Drive ส่งการ์ดสามใบบนไป drop zone มาแล้ว call โจฮาคุไปช่องซ้าย คาอินะไปช่องกลาง อากิโตะไปช่องขวา เอ็มเพอเรอร์อากิโตะไป drop zone
ภาคีมังกรสายสัมพันธ์มา3ใบ
ปาฏิหาริย์ไม่สิ ผลจากจิตใจที่ไม่ยอมแพ้ของมาสโตะนั่นแหละ
skill ของโจฮาคุทำลายโซคาริออน YX โจมตีคลอส เฮ้ย
<laughs>
ครอส
ไงเล่าโจฮาคุโจมตี fighter คาอินะโจมตี fighter ต่อเลย
เอาบัตรนี้ไปกินเรียบร้อย
สุดท้ายก็อากิโตะฝากด้วยนะ
โอ้จิตต่อสู้ฉันกำลังลุกโชนอยู่เลย
จบเกม ผู้ชนะริคุโอมาสโตะ
เป็นชัยชนะของเทพแห่งกีฬาจู
ไงเล่า
ใครจะไปคิดว่าจะจบแบบนี้ ยังไม่อยากเชื่อเลยเนี่ยด็อก
ภาคีมังกรสายสัมพันธ์มากันสามใบตอนจบ ดวงดีจริง ๆ เลยเบิร์ด
ที่สำคัญคือวิงส์เนี่ยแหละแคท ถ้าไม่มีวิงส์สักใบมาสโตะก็แพ้ไปแล้วนะ
นั่นนะสิ ไปอยู่ drop zone ได้ยังไงนะ
เรื่องนี้ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน
อ๋อ สัมผัสที่6ไม่สิ สัญชาตญาณน่ะ
สัญชาตญาณเหรอ
turn ที่จั่วได้ Thunder Dragon Tornado นั่น เข้า turn ของฉัน draw ถ้า call Emperor อากิโตะกับวิงบนมือ แล้วใช้ Thunder Dragon Tornado ก็จะปิดเกมได้ turn นี้เลย ชนะได้แน่ ดีละชาร์จไปนี้ละ แต่เดี๋ยวนะ Charge and draw
ตอนนั้นเหรอ เลิกชาร์จวิงส์ไปตอนนั้นเองน่ะเหรอ
ทำไมล่ะครับ จั่วได้การไม่ตายแล้ว แต่ว่าทำไมถึงไม่เน้นเกมรุกล่ะครับ
ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันฉันแค่รู้สึกว่าแบบนี้น่าจะดีกว่านะ
เป็นสัญชาตญาณอย่างนั้นสินะ
อ๋อ ของเทพแห่งกีฬาน่ะ
ฉันคำนวณแค่การ์ดบนมือของนายอย่างเดียวสิ ฉันแพ้แล้วแพ้หมดรูปเลย
ไม่หรอก ถ้าแบเรตได้แล้วไปเจอโจฮาคุคาอินะแล้วก็อากิโตะเกมก็ไม่จบแบบนี้หรอก รอบนี้ชนะด้วยดวงล้วนๆ
เอาเป็นว่าคราวนี้มาสโตะไม่ต้องเขียนเรียงความหมื่นอักษรแล้วล่ะนะ รอดไปที
นั่นสิ ส่วนคนที่โดนเกมลงทัน
อ๋อฮะ
แหมแหมตายแล้ว แต่สัญญาแล้วนี่จ๊ะ
ช่วยไม่ได้นะ ร้องเถอะครอส
เข้าใจแล้วล่ะครับ
ดีละต้องอัดไว้แล้วล่ะด็อก
อัพคลิปซูบารุกับครอสร้องเพลงลงลันกะ Channel ด้วยค่ะ
ยอดไลค์เพียบแน่เบิร์
เย้
มาสภาคีพร้อม
螺旋の空戦は我が絆マサトの容赦が聞きたくて力を合わせて戦うぞ。ああ我ら万竜団ウェイ
ท่อนสองต่อเลย
การเคารพต่อซูบารุที่สู้ได้อย่างห้าวหาญ
โอ้
Battle 3
Run Run Roll ทุกคน
Run Run โร
วันนี้พวกเราก็จะมาแนะนำการ์ดสุดพิเศษ
การ์ดที่จะแนะนำวันนี้ก็คือนี่ Rare Red Drive เวทมนต์สวนกลับของภาคีมังกรสายสัมพันธ์ จ่าย2 gauge กับพลังชีวิต1หน่วยเป็น cost ทิ้งการ์ด3ใบบนของกอง แล้ว call ภาคีมังกรสายสัมพันธ์จาก3ใบนั้น ถ้าใช้หลังจาก monster ตัวเองโจมตี จะเป็นการเพิ่มรอบโจมตีได้อีก
Dragon Share ที่ทำงานเมื่อลงสนามสามารถใช้ร่วมกับใบอื่นๆในสนามได้นะ การเลือกว่าจะเหลือ Dragon Share แบบไหนไว้ในสนาม จึงกลายเป็นเรื่องสำคัญขึ้นมา
การ์ดวันนี้เป็นยังไงกันบ้าง ทุกคนลองใช้การ์ดนี้สร้างเป็น deck ที่สุดยอดกันดูนะ
ถ้างั้นก็อย่าลืมติดตาม
อย่าลืมติดตาม คลิปต่อไป
คลิปต่อไป
君が何かで悩んでる時、胸騒ぎするんだ。話さなくても全てわかるよ。その沈黙が教えてくれる。もしも今十分だよと言ったら、君は頑張れるはずさきっと。だから一緒にいれない時だって不安はないだろう。あの日見た虹のふもと追いかけよう。夢中だった頃のまま今でも。
มีจดหมายเชิญให้ร่วมงานสังสรรค์ส่งมาถึง fighter ที่ผ่านเข้าทัวร์นาเมนต์ชนะเลิศ ผู้ส่งจดหมายก็คือ fighter สวมหน้ากากคนนั้น ตอนต่อไปผู้พิทักษ์กฎระเบียบฮานาโซโนะเอเดน ไปลุยกันกาก้าบัดดี้ไฟท์